ในลำดับต่อไป พึงพากันตั้งใจเจริญจิตภาวนา น้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระปัญญาคุณอันล้ำเลิศ พระบริสุทธิคุณ พระและพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งสามประการนี้บริบูรณ์ อย่างยิ่ง ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธองค์ ได้ทรงอาศัย พระมหากรุณาธิคุณทั้งสามประการนี้ โปรดสัตว์โลก และเทวโลก ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้เห็นธรรม และถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์คือดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ ก็ด้วยความตั้งพระหฤทัยแน่วแน่ อยู่ในหลักสามประการนี้ทั้งสิ้น เราทั้งหลายถึงแม้ไม่ได้เกิดมาทันเห็นพระรูป ของพระองค์ แต่ก็เห็นธรรม คือคำสั่งสอนในแก่ธรรมวินัย ที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้แล้ว ทรงแสดงสั่งสอนไว้แล้วยังอยู่อย่างบริบูรณ์ เฉพาะอย่างยิ่งธรรมที่สำคัญ ที่จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน คืออริยมรรคมีองค์แปด ตลอดจนการบำเพ็ญบุญ เบื้องต้นและที่สุดคือทานศีลภาวนา ยังไม่แปรผิดเพี้ยนไปเป็นอย่างอื่น ยังอยู่ตามปกติที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ ในข้อนี้ ต้องอาศัย พระเถรานุเถระในปางก่อน ทั้งพระอรหันต์ ที่และพระปุถุชนที่เป็นสาวก แต่ตั้งใจดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กับทั้งสาธุชนพุทธบริษัท คณะอุบาสกอุบาสิกาทั่วโลกในทุกประเทศ ได้พากันสนับสนุน สร้างเสนาสนสถาน และออกปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระสงฆ์ทรง สั่งสอนไว้ดีแล้ว ด้วยศรัทธาปสาทะอันงดงามยิ่งขึ้น เป็นเหตุให้พระสัทธรรม คือคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สถิตตั้งอยู่ในโลก จนถึงทุกวันนี้ ยังประชาชนผู้มีความเลื่อมใส ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมจนเป็นที่พึ่ง ที่อบอุ่นในจิตใจของตน จะเป็นผลแห่งความดีสิ้นกาลนาน ในชีวิตนี้เราเกิดมาเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย สิ่งทั้งปวงแม้สรีระร่างกายนี้ ผมขนเล็บฟันหนังสักชิ้นหนึ่งเราก็เอาไปไม่ได้ สิ่งที่ตามเราไปได้ก็คือ บุญกุศลที่ได้สั่งสมไว้นั่นเอง ดังนั้นต่อนนี้ไปพึงตั้งจิตตั้งใจสำรวม เจริญจิตภาวนา ด้วยความที่ทำจิตใจให้ตั้งมั่นน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการ เรียกว่าพระรัตนตรัยหรือเป็นแก้วสามดวงหรือแก้วสามประการ อันเป็นแก้ว พิเศษที่ทำให้จิตใจของเราเองเกิดความมั่นคงคือสงบไปได้ หรือนึกว่าพุทโธธัมโมสังโฆไว้หลายๆเที่ยว ก็ได้ หรือก่อนจะภาวนาบทใดบทหนึ่ง ทั้งภาวนาพุทโธทั้งอานาปานสติเป็นต้นก็ดี สวดพุทธคุณคืออิติปิโสภควาสวาขาโตสุปฏิปันโน ไว้หลายๆจบก่อนก็ได้เฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีจิตสงบยาก สวดมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้มากๆและยิ่งได้สวดบารมี10ก็ยิ่งดีใหญ่ จะเป็นเหตุให้จิตใจ ของเราตั้งอยู่ในธรรมที่ง่าย จบแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า ไว้เพียงพระองค์เดียว คือพุทโธหรือนึกถึงพุทโธแล้ว ก็นึกถึงปฏิปทาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ทรง ได้บรรลุธรรมนั้นเพราะอานาปานสติเบื้องต้น จนได้ ฌานสมาบัติและพิจารณาเห็นไตรลักษณ์โดยง่ายโดยถ่องแท้ ดังนั้นต่อนนี้ไป พึงตั้งจิตตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วดังกล่าวมา แล้วตั้งใจเจริญจิตภาวนาตามที่เราได้เกิดเห็นธรรมหรือสะดวกกับจริตของตน เพื่ออบรมจิตของเราให้เกิดความสงบความราบรื่น อันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง และจะเป็นเหตุให้ทำความดีต่อไปตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป